สวัสดีเช้าวันพุธค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปทำงานแต่เราจะแวะใส่บาตรก่อน เลี้ยวมาทางวัดบางไผ่ ถ้าเจอหลวงพ่อองค์ไหนก็ใส่ท่านก่อน ขออนุญาตท่านถ่ายรูปด้วย เช้ามืดอยู่เลย ไม่รู้จะเจอพระไหม น่าจะเจอละ เห็นละ เห็นหลวงพ่อละ จอดก่อน ใส่บาตรก่อนนะทุกคน ใส่บาตรเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อละหลวงพ่อท่านเดินแล้ว เดินไปแต่เช้าแล้วไปบิณฑบาต เดี๋ยวเราต้องไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ทำงานแล้วทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปเซ็นชื่อ วันนี้หวังว่าจะมีคนมาทำงานเยอะนะ มันเข้าสู่การทำงานปกติแล้ว เข้าสู่เดือนมกราแห่งการทำงานแล้วค่ะ อันนี้เดินมาที่ห้อง รู้สึกเขาทำฝ้า เขาทำอะไรอะ สแลมปิดขึ้นไปสูงเลย ตรงนี้คืออยู่แบบมืดมิดอะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี ถึงแล้วค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่พี่เทน สวัสดีปีใหม่พี่ทะเล คลิปนี้เช้านี้สั้นๆไปก่อนค่ะทุกคน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ฟ้ามาเลย